พัฒนาธรรมสามประการนี้ คือทาน การประพฤติต่อกรรมสม่ำเสมอด้วยศีล และพัฒนาจิตให้เกิดปัญญา ให้เกิดภาวนาให้เกิดเมตตาหวังดีปรารถนาดีต่อกันแล้ว เมื่อพัฒนาธรรมทั้งสามประการนี้เกิดขึ้นแล้ว ตะโยสุขังสมุทเย ธรรมทั้งสามประการนี้จะเป็นเหตุให้เกิดความสุข
ฟังเทศน์ฟังธรรมมั่ง
อัพยาปัชชังสุขังโลกัง
จิตใจจะได้ดี
บัณฑิโตติปมุจจติ บัณฑิตเช่นนั้นแหละ จะเข้าถึงโลกที่ปราศจากความเบียดเบียนมีแต่ความสุข คำว่าโลกในที่นี้คงหมายถึงสังคม ถ้าสังคมไทยมีธรรมสามประการนี้จะเข้าใจสังคมไทยนี้จะเป็นสวรรค์ที่สุด มีการให้เอื้อเฟื้อแบ่งปัน มีการประพฤติซื่อตรงต่อกันด้วยศีล และก็มองกันในแง่ดี positive thinking มีเมตตาปราณีปรารถนาดีหวังดีต่อกัน สังคมนี้จะมีแต่ความสุข